สนับสนุนรายการโดย GPX
GPX.
น้ำมันเชื้อเพลิงแบบยั่งยืนที่จะใช้ใน MotoGP ฤดูกาล 2027 คืออะไร นี่อาจจะเป็นทางออกให้รถเครื่องสันดาปไม่ถูกแบนในอนาคต MotoGP เตรียมปรับกติกาใหม่สำหรับการแข่งขันในฤดูกาล 2027 ที่จะมีการบังคับให้รถแข่งทุกคันต้องใช้เชื้อเพลิงแบบยั่งยืนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 100% จากเดิมที่ปัจจุบันใช้เชื้อเพลิงแบบดังกล่าวแค่ 40% แต่ทุกคนรู้หรือไม่ว่าเชื้อเพลิงแบบยั่งยืนที่ว่านี้คืออะไร ทำไมต้องเปลี่ยนไปใช้ แล้วมันจะมีผลกับคนทั่วไปที่ใช้รถบนถนนแบบเราอย่างไรบ้าง เหตุผลที่ทำให้รายการแข่งขันรถมอเตอร์ไซค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ต้องเปลี่ยนชนิดของเชื้อเพลิง ก็เป็นผลมาจากปัญหาด้านสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน เนื่องจากก๊าซเรือนกระจกที่เพิ่มมากขึ้นในชั้นบรรยากาศ ทางผู้จัดเลยต้องการที่จะลดการปล่อยมลพิษจากการแข่งขัน MotoGP โดยการเปลี่ยนไปใช้เชื้อเพลิงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าเดิม แน่นอนว่าเหตุผลหลักที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ก็เป็นเรื่องของการตลาดที่ต้องการแสดงภาพลักษณ์แนวรักโลกเป็นหลัก เพราะไอเสียที่ปล่อยจากรถแข่งนั้นมีน้อยมากถ้าเทียบกับรถที่ใช้งานบนท้องถนน แต่การเปลี่ยนแปลงที่ว่านี้อาจจะส่งผลดีกับคนทั่วไปอย่างเรามากกว่าที่เราคิด เราต้องอธิบายก่อนว่าเชื้อเพลิงคาร์บอนที่เราใช้กันอยู่ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงหรือถ่านหิน ล้วนแต่เป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลที่จะสามารถสร้างพลังงานความร้อนออกมาได้เมื่อถูกเผาไหม้ ซึ่งของเสียที่ได้ออกมานั้นก็คือก๊าซเรือนกระจกที่เป็นพิษกับทั้งคนและสภาพแวดล้อม การที่เราเอาเชื้อเพลิงฟอสซิลเหล่านี้มาใช้งานในปริมาณมาก ก็จะเป็นเหมือนกับการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่มีพิษที่ถูกฝังไว้ใต้ดินขึ้นมาสู่ชั้นบรรยากาศที่เราใช้หายใจ เชื้อเพลิงแบบยั่งยืนที่ MotoGP จะเอามาใช้งานกับรถแข่ง ก็ถือเป็นเชื้อเพลิงคาร์บอนแบบหนึ่งเช่นกัน แต่แหล่งของคาร์บอนที่ใช้จะไม่ได้นำมาจากเชื้อเพลิงฟอสซิลใต้ดิน เพราะพวกเขาจะใช้วิธีดึงคาร์บอนที่มีอยู่แล้วในอากาศ มาแปลงเป็นเชื้อเพลิงแทน ซึ่งนี่ก็คือที่มาของชื่อเชื้อเพลิงสังเคราะห์หรือเชื้อเพลิงแบบยั่งยืน แน่นอนว่าการเผาไหม้เชื้อเพลิงดังกล่าวนั้นยังคงปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ แต่มันจะไม่ใช่การเติมก๊าซเรือนกระจกชุดใหม่เข้าไปสู่อากาศ เนื่องจากเดิมทีก๊าซที่ว่านี้ก็อยู่ในอากาศอยู่แล้ว ผลลัพธ์ที่เราจะได้คือความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือ carbon neutrality ซึ่งทางผู้จัดก็ไม่ได้บังคับถึงที่มาของเชื้อเพลิงแบบยั่งยืนที่ว่านี้ ทีมแข่งสามารถเลือกใช้ผู้ผลิตเชื้อเพลิงรายไหนก็ได้ และผู้ผลิตเชื้อเพลิงก็สามารถเลือกวิธีการผลิตเชื้อเพลิงแบบไหนก็ได้เช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการดึงคาร์บอนออกมาจากอากาศโดยตรง การผลิตจากพืช หรือของเสียจากมนุษย์ ขอแค่เชื้อเพลิงที่ว่านี้สามารถเอามาใช้กับรถแข่งได้ทันทีในแบบที่ไม่ต้องมีการดัดแปลงอะไรเพิ่ม เพื่อให้เทคโนโลยีที่ว่านี้สามารถถูกส่งต่อไปสู่รถถนนได้เลย สุดท้ายผู้ผลิตเชื้อเพลิงก็จะมีเทคโนโลยีในการผลิตเชื้อเพลิงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผู้บริโภคก็จะได้ใช้รถเครื่องสันดาปภายในในแบบที่แทบไม่มีผลกระทบต่อสภาพอากาศ และอาจส่งผลให้คนที่รักรถเครื่องสันดาปภายใน สามารถใช้รถที่ตัวเองรักต่อไปได้ เนื่องจากรัฐบาลทั่วโลกจะไม่มองว่ารถแบบนี้เป็นอันตรายกับสภาพแวดล้อมอีกต่อไป จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องห้ามการใช้งานรถประเภทดังกล่าว แต่ทุกคนจะต้องไม่ลืมว่าเทคโนโลยีที่ว่านี้จะไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องมลพิษสะสมในเมือง เพราะรถของเราก็ยังคงปล่อยมลพิษอยู่ดีทำให้บางประเทศหรือบางเมือง อาจจะยังรักษาแผนการแบนเครื่องยนต์สันดาปอยู่ดี ต่างกับยานพาหนะพลังงานไฟฟ้าที่ถึงแม้จะยังมีการปล่อยมลพิษที่โรงงานไฟฟ้า แต่ตัวรถที่ใช้งานในเมืองไม่ได้มีการปล่อยมลพิษใดๆเลย หากชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์ แชร์ Subscribe YouTube Channel MotoRival และช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นๆที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลย
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ GPX